อืม
อืม อะไรบ้างอ่ะ
อะไรบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนจ๊ะ
ครัวกุ้งหลวง
อืมจังหวัดอะไรเอ่ย
ลพบุรี มากิน ต้มยำปลาคัง
อันนี้ใช่ไหมคือต้มยำปลาคัง
ต้มยำปลาคัง
อ๋ออันนี้คือต้มยำปลาคัง
ปลา
กินไปแล้วกินไปเยอะแล้ว
ปลานึ่งมะนาว
อันนี้คือ
ปลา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 อะไรนะ
ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
ปลา ปลาทับทิมนึ่งมะนาว
แล้วก็อันนี้ยำถั่วพูใกล้จะหมดแล้ว
น้ำดอกทานตะวัน
ไหน อ๋อ บรรยากาศรอบข้างเป็นอย่างนี้
วันนี้เราใส่เสื้อโทนเดียวกัน ดูปลาปลาปลา
อือหือ แต่แดน อือหือเฮ้ยวันนี้วันที่อะไหรนะ สิบ ยี่สิบเอ็ดโอเคยี่สิบเอ็ดพฤศจิพฤศจิกา สี่แปด
ใช่แล้วสุก
ใช่วันศุกร์ไปแล้วนะจ๊ะแค่นี้แหละ